สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พบกับเฮาคือเก่าเนาะ มื้อนี้อยู่ป่าเนาะพี่น้อง ก็มาหาหน่อไม้ไร่พี่น้อง มาหาแหนงหน่อไม้ไร่เนาะ ก็มาไกลเติบพี่น้อง มาบ่อนหาบ่อนดอนที่แตนตอดปีกายนี่หั้นแหละพี่น้อง ก็มาไกลเติบเนาะ ขี่รถกระบะคอยาวมาพี่น้อง ก็มาหลายคนอยู่เนาะ นี่ก็แม่สาวนุ้ย หาเอาแหนงมันพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็พากันไปหาอยู่เนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องเข้าป่าหน่อไม้ หาหน่อไม้ไร่เมือแกงเนาะ ก็อยากเนี่ยหาก็บ่อยากค่อยมีปานใดดอกพี่น้องเอ้ย บ่คือยามไฮ่ยามนาเนาะ อันนี้หาแต่แหนงน้อยมันแกงพี่น้อง ถ้ายอดอีหยังก็บ่มีดอกเนาะ บ่แม่นยามมัน เข้าป่าหาหน่อไม้ แต่เขายังบ่ได้พอแหนง เดี๋ยวเพิ่นสิพากันหาไปเลาะไปเรื่อยๆ หั้นแหละพี่น้อง จนพอแกงพุ้นแหละจั่งสิพากันเมือเนาะ ก็หักมาแล้วก็ปอกเนาะพี่น้อง ปอกเอาแหนงมัน มันบ่แข็งที่ปอกเอาโลด ยานางก็มีอยู่ติ หูดมือหลายๆ บ่ ไปหายานางก่อน บ่ได้กินแล้วเนาะ เดี๋ยวสาวบิวก็สิขอโตปอกแหนงหน่อไม้ก่อนพี่น้อง แหนงมันงามอีหลีเนาะ หาเลาะไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง หาจนพอแกงพุ้นแหละ แล้วก็เข้าป่าหาหน่อไม้ไร่ นี่เป็นถุงยาใส่ยานางพี่น้อง หายานางนำเนาะ เพราะว่าถ้าเมือแล้วก็บ่มียานางนะพี่น้องเอ้ย หาเมือไว้ หาแหนงมัน แหนงน้ำหมอกมัน แหนงหน่อไม้ บ่มีพี่น้องเอ้ย ถ้ายามนาละสิบ่อึดพี่น้อง ก็สร้างอยู่แหละ ถ้ายามนี้มันสิอึดแหละ เพราะว่ามันสิเบิดช่วงหน่อไม้แหละ เห็นอยู่ติ บ่มีแถวนี้ แถวนี้น้ำท่วมบ่ บ่มีพี่น้องเอ้ย หาเลาะไปเรื่อยๆ พุ้นแหละ นี่มันสิเป็นแบบนี้นี่ กระโตดกระเตดไปซี้เลยพี่น้อง แข็งกระแดอยู่ เอาบ่ได้ มันสิเป็นกระตูดค่ะกันเลยพี่น้องเลย เป็นกระต่อไปสิพี่น้อง เอาบ่ได้ ไอ้มันบ่เนี่ยกินบ่ได้ดอกเนาะ คือสิแข็ง หาเอาแหนงมัน นี่พี่น้อง แหนงหน่อไม้นี่เนาะ แล้วก็สิหักเอาแหนงมันนี่ นี่ อ่อนคักอีหลี ไปปอกเอาบอกมัน นี่พี่น้อง หลายๆ เติบ ถืกกอมีกะหลาย ถืกกอคนหาก็บ่ได้ มาบักหลายคนอยู่พี่น้องเอ้ย จักแยกกันอยู่หว่างใดหว่างยา นี่เดี๋ยวสาวบิวก็สิขอโตอันปอกเอาหน่อไม้ สอบเอาหน่อไม้ก่อนเนาะ โอ้ กกดู่คนใหญ่อันนี้ โอ้ ตอนนี้ก็ออกมาแต่ป่าหน่อไม้แล้วเนาะพี่น้อง ก็หิวข้าวอะพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินข้าวเช้า หัวยุงหัวหยองเนาะนี่เด้ หน่อไม้เฮาก็ได้หลายเติบแหละ ก็สิหาเลาะๆ เมือรถไถเพิ่นพู้นแหละพี่น้อง ทรงผม จักว่าเขาเจ้าเมือถ่าอยู่เถียงเบิดแล้วบ่จัก ไปเลยแยกกัน โอ้ย เมื่อยพี่น้องเอ้ย อยากกินข้าวแล้ว ขนองลอยเลย คิดใส่พี่ช้างก็แซ่บไปเลย เถียงไผสัน เออ นะ เพิ่นบัดเด็กไปพุ้นเนาะนะ ไป น่านเสียงเอิ้นแหละ นี่พี่น้อง หน่อไม้ก็ได้เครื่องกระต่าน้อย ก็สิพากันออกเมือแล้วเนาะบัดนี้ หิวข้าว พญาบ่ได้กินข้าวเช้าพี่น้อง ນີ້ຖຽງນາສາວດ່ຽວພີ່ນ້ອງ ນາເພິ່ນກະຢູ່ໄກເຕີບເນາະ. ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ນອນນາດອກ ເພິ່ນເຂົ້າບ້ານແລ້ວ ເພິ່ນແລ້ວກ່ຽວເຂົ້າພີ່ນ້ອງ. ຖຽງນາສາວດ່ຽວ ເອົາໄປ ຄັກອີ່ຫຼີ ຖຽງສູງຄັກອີ່ຫຼີເນາະ. ຫ້ວຍ ບໍ່ມີໝາກສີດານີ້ບໍ່ເນາະ ນ້ຳລາຍ <laughs> ນ້ຳລາຍໜຽວໝົດເລີຍນີ້. <laughs> ເພິ່ນກໍຮອດຍາມປ່ອຍງົວປ່ອຍອັນຄວາຍແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ງົວດອນ ງົວສີຂາວ. ມີໝາກສີດາຢູ່ບໍ່? ຮອດບໍ່ໝາກບໍ່? ມີຮອດໝາກມັນເວີຍ. ຄົນກະແລ້ວກ່ຽວເຂົ້າກ່ຽວນ້ຳເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກະເຂົ້າເມືອນອນບ້ານພຸ້ນແຫຼະ. ນາເພິ່ນບໍ່ແມ່ນໃກ້ໆເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄກໆ ຮູ້ສຶກວ່າໄກອີ່ຫຼີເນາະ. ຫົວຍຸງຫົວຍອງ ມາກະຫຼາຍຄົນຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຈົນເຕັມລົດໄຖພຸ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າຕອນໄປຫາແລ້ວກໍພາກັນແຍກກັນ ຍ່າງກະເສັ້ນເອົາແທ້ເອົາວ່າ ຈັກເພິ່ນພາກັນອອກມາຫຼືບໍ່ ຂ້ອຍອອກມາກ່ອນເພິ່ນ ແຕ່ວ່າ ເກັບຫຍັງນະ? ໂອ້ຍ ຢູ່ບ້ານບໍ່ໄດ້ອຶດບໍ່ເກັບຜັກຂະແຍງໄປ. ສາວນ້ອຍເພິ່ນເກັບຜັກຂະແຍງ ແນມຫາແນວກິນກໍບໍ່ມີເນາະ ໝາກກະທັນກໍບໍ່ມີ. ດອກຜັກຂະແຍງພີ່ນ້ອງ.
ຕົ້ມໜໍ່ໄມ້ສົດຕົ້ມໃສ່ແກງ
ຢ່າເວົ້າມາເຖີດ ຢ່າເຂົ້າ ບັດເມື່ອຍກໍເມື່ອຍ ເອົາບັດດຽວໂລດໄດ໋. ກໍເຈົ້ານັ່ງຖ້າເຕັມລົດພຸ້ນ. ປ້າ ຊິແມ່ນເພິ່ນພາກັນອອກມາກ່ອນ. ສົງໄສເພິ່ນອັນຫັກມາ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ປອກນະ ເພິ່ນມີແຕ່ມາປອກຢູ່ລົດນະ ເບິ່ງນີ້. ນັ່ງລົດກະບະຄໍຍາວມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກໄກຈັກໄກ ຈົນນັ່ງລົດອີແຕນມາ. ບໍ່ແມ່ນເອົາເທົາຕິ?
ພວກນີ້ມາແຕ່ທາງພີ້ໄດ້ ເພິ່ນຈະປອກໜໍ່ໄມ້.
ເອີຍ ເຮົານີ້ນຳຫຼັງເຂົາເຈົ້າຊັ້ນເນາະ. ບໍ່ວ່າເຂົາເຈົ້າຊິໄປລ້ຽວທາງໃດໄວວາແທ້ເນາະ.
ไปไวปะจรวดเนาะ โอ้กุ้ยเมื่อย หิวข้าวหิวน้ำแล้วบัดนี้ จักแล้ว เราไปเอาเท่าบ่แม่นติ พี่น้องเพิ่นอยากกินข้าวแล้ว ค่อยไปเชียร์ จะใช้แล้วทำไมเจ้า โอ้เพิ่นพากันมาก่อนพี่น้อง โอ้ฉันบ่ได้หลายแท้ ชมมาก่อนนะนี่ฉันนะ
เจ๊เว้าไปสั่งงอ
โอ้แม่เฉลียวก็ได้หลายพี่น้อง
ได้ดอนได้ดอกแหนงหนึ่ง
สมอย ว่าหมไปไหว
โอ้ เจ้ามีแต่อันใหญ่
บ่ใหญ่นะได้จุข่อยโลดคอยหา คน
ๆคอยและมันบ่มีออกมาแต่หึงมันบ่มีหน่อไม้ทางนี้
โอ้ บ่มีนะ
มันไม่ทางทางไปกิน
บ่ได้อึดน้ำไม้แล้วถ้าสุข่อยไปหา โก้ยลอยอยากกินข้าว
ใครก็มา
ตอนนี้ก็นั่งถ่าซูเปอร์รถเนาะพี่น้องเพิ่นยังไปเอาเท้าเนาะก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อเจอกันคลิปหน้าสบายดี